ให้หา
ใครให้หา
แม่ดาวมาให้หาเลย
ให้หาเพลินโอ้โห อ่ะเพลินเดินไปแล้ว
ให้หาตัวไหน
เพลินนำไปเลยอ่ะพ่อกำมือละอ่ะ
ยำหาพ่อเรียน จับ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 พ่อเป็นตัวพ่อเป็นตัวจับพ่อ
นี่พ่อมาตัวนี่กะ พ่อจับมือเพลินบอก
ไม่จับ
ไม่จับอ่ะเพลินเดินดีๆ
พ่อเป็นตัวดอก
แล้วพ่อเป็นตัวนี่กะเพลินเดินดีๆดิ
ให้ไม่ตา
เดินตามเส้นทางนี้ไป
ไม่โดด นะค่ะ ให้หา
ในทุ่งนามีอย่างพ่อง
โน่
มีข้าวเนี่ยเขาปลูกข้าว เดี๋ยวเพลินจะไปกินข้าวแล้วเนี่ยข้าวที่เขาปลูกนี่ ไป
ให้หา ฉันอะไรอ่ะ
เสียงหมาทะเลาะกัน
ฮัลโหลตอนนั้นน่ะ
ดังมากเลยไปเดินไป
เธอเป็นไม่หาแล้ว ให้รอดตามเมื่อตัวอ่ะ หายรอ ขอรอตันขอรอตัน ให้หาเลยให้แม่แม่ไม่หาแม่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 มาหาแม่เยี่ยมไป ข้าขวับขวับตาหลาละ
เห็นไหมได้ยินเสียงเกียร์อ่ะ ห้องอย่าได้ห้องเหรอ
พ่อที่นั่นน่ะ พ่อนี่นาน ให้หา ให้หาแล้ว ให้เป็นเด่น
นั่นเห็นไหมมันห้องอ่ะ
แมวโบย
เดินตรงไปสิ เร็วแม่ก็รอเพลินว่าเมื่อไรเพลินจะมากินข้าวด้วยแม่อ้าวเพลินเดินดีๆลูก
ไปหารถดีกว่า
เดินตรงกลางนี่เพลินเดินตรงกลางนี่ เดินตรงกลางนี่เดินไป
พ่อเดินนี่
พ่อเดินตัวเพลินนี่กะ